โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านปลูกรักนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ก็เป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจนะครับนั่งเล่นนั่งอะไรส่วนด้านขวาตอนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารแล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่ม
ถ่ายกระจกตรงนี้มันสวยมาก
นะครับ พวกเครื่องดื่มพวกอะไรมีหมดเลยนะครับ ใครได้มาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำเป็นจุดเที่ยวอำนาจเจริญจุดหนึ่งนะครับ ลองมากินข้าวนะครับ มาทานอาหารมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็ดูนะครับนี่เห็นไหมครับ กลางคืนก็สามารถที่จะนั่งอยู่ภายนอกก็ได้นะครับ ก็จะแสงไฟส้มสวยนะครับ ทีนี้เมนูอาหารของร้านอาหารก็มีสเต็กนะครับ มีอาหารตามสั่งแล้วก็ทุกอย่างที่เป็นผักนะครับ ทุกอย่างที่เป็นผักเนี่ยที่นี่นะครับก็ปลูกเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับนี่เลยเดี๋ยวจะพาไปดู ทุกเมนูที่เป็นสเต็กหรือว่าอะไรที่มันเป็นผักเกี่ยวกับผักไฮโดรโปนิกเนี่ยที่นี่ก็จะปลูกเองแล้วก็ให้ลูกค้ารับประทานกันสดๆเลยนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าที่จะเข้ามาแล้วแบบว่าอยากมาดูว่าผักมีกระบวนการปลูกยังไงเป็นยังไงเนี่ยก็เดินมาดูได้นะครับ ก็ถือว่าผมก็มองว่าที่นี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเลยนะครับ ในจังหวัดอำนาจเจริญก็โอเคนะครับ ถ้าได้มาจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยก็แนะนำให้มาที่นี่นะครับ เพราะว่าได้กินผักเพื่อสุขภาพด้วย แล้วก็ได้อิ่มท้องด้วย แล้วก็ได้ความรู้ว่าการปลูกผักเป็นยังไงด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นผักที่เอามาใช้ในร้านนะครับ นี่เป็นผักตรงนี้ อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ อันนี้ผักอะไรครับ
Green Oak ค่ะ
นี่ผัก Green Oak นะครับ นี่ผักนะครับ ก็เป็นระบบแบบไฮโดรโปนิกนะครับ แล้วก็ได้รับมาตรฐานด้วยนะครับ ก็รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ อันนี้สีนี้ชื่ออะไรครับ
Red Oak ค่ะ
Red Oak นะครับนี่ Red Oak นะครับ ก็มาดูนะครับ เราก็มาดูได้นะครับ ยิ่งช่วงหน้าหนาวหรือช่วงอะไรเนี่ยก็บรรยากาศดีมากนะครับ หรือว่าถ้าเป็นหน้าร้อนก็มาได้ทุกหน้านะครับ ก็เรามาทานผักเรามาสร้างสุขภาพของเราให้ดีนะครับ ทานสุขภาพทานเพื่อสุขภาพนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่ร้านก็จะมีเค้กด้วยนะครับ ก็ทานผักไปแล้วก็อย่าลืมกินเค้กเพื่อเพิ่มน้ำหนักอีกก็ได้อีกนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครได้แวะมาอำนาจเจริญก็ลองดูนะครับ ลองดูบ้านปลูกรักนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ ถ้าได้มาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมเป็นจุด checkpoint ของที่นี่เลยนะครับ แล้วร้านอาหารที่นี่นะครับ ร้านปลูกรักเนี่ยก็ใช้ข้าวหอมมะลิของจังหวัดอำนาจเจริญ ข้าวหอมมะลิแท้ๆเลยนะครับ ของผมเองก็เป็นข้าวหอมมะลิตาทัพพีทองนะครับ ใครอยากลองดูว่า เอ้ย ได้มาทานผักแล้ว ได้มาทานเพื่อสุขภาพแล้ว และยังอยากทานข้าวหอมมะลิแท้ๆเนี่ยเป็นยังไง ลองมาดูนะครับ ลองมาทานได้เลย และจะรู้ว่าข้าวหอมมะลิที่ดีที่อร่อยเป็นยังไง มาลองกันนะครับ